บัดนี้วันที่24เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช2567เป็นวันที่3ที่ข้าพเจ้านางสาวพัชรินขอถวายเสียงสวดสารยาพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาจารยจริยาแดกคูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอดกิจกรรมความเปลี่ยน5ครั้งที่3ามรหัสสามแดหนึชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุ อันตะคันชันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสาสุนันตุลัคโมคทังสักเขคกาเมจรูปเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจะาเมตารุวานาคาหาเนเคหวัตุมหิตเคเต ปุมะาจย,ยันตุเทวาคาลาธาาวิสเมยคะคันทพานาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวารังวจนะสทาโหเมสุนันตาสุนันตุ ธรรมะสวนากาโรอัยยมภทันตาธรรมะสวนากาโรอัยยมพทันตาธรรมะสวนากาโรอัยยมพทันตานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสารนังขฉามิทำมังสารนังขฉามิสังฆังสารนังขฉามิทุติยปิพุทธังสารนังขฉามิทุติยปิทำมังสารนังขฉามิทุติยปิสังฆังสารนังขฉามิตติยปิพุทธังสารนังขฉามิตติยปิทำมังสารนังขฉามิตติยปิสังฆังสารนังขฉามิ นัตติเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตติเมสารนังอัญญธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโสโหตุสัพพทานัตติเมสารนังอัญญสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสธิเมโหตุสัพพทา